You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง Weekly Highlight สัปดาห์นี้นะครับ จะพาคุณผู้ฟังมาเจาะลึกกับข่าวสารสำคัญ ในรอบสัปดาห์ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มต้นกับการสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ SET index ปรับตัวลดลงหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุด มาปิดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าห้า จุด ลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่ภาพรวมของ SET index ตลอดทั้งเดือนตุลาคม ปรับตัวลดลงเฉลี่ยกว่า สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มหุ้นที่ปรับตัวลดลงมากที่สุด สาม ลำดับแรก ได้แก่กลุ่มวัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักรลดลง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือกลุ่มการท่องเที่ยวและโรงแรมลดลง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือกลุ่มกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ลดลง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม ตลาดหุ้นไทยยังคงเผชิญกับแรงขายอย่างต่อเนื่อง ฉุดให้ภาพรวมของดัชนีปรับตัวหลุดแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อย จุด เป็นไปตามนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ได้คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ด้วยความเสี่ยงรอบด้านที่ยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวก กลายเป็นแรงกดดันความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยครับ สำหรับปัจจัยต่างประเทศที่นักวิเคราะห์ให้ความสำคัญ คงหนีไม่พ้นประเด็นร้อนช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน โดยเบื้องต้นเริ่มตั้งข้อสังเกตพฤติกรรมของผู้ลงทุนส่วนใหญ่ที่คาดเดาว่านายโจไบเดนมีโอกาสคว้าชัยเหนือนายโดนัลด์ทรัมป์ สะท้อนจากการปรับตัวลดลงของราคาสินทรัพย์ในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลก สอดคล้องกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนที่วิเคราะห์ท่าทีแนวโน้มการบริหารของนายโจไบเดนว่าจะเป็นผลลบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐตามแผนการปรับขึ้นภาษีและมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น อย่างไรก็ตามในทางกลับกันก็เริ่มมองเป็นโอกาสเชิงบวกต่อตลาดหุ้นเกิดใหม่ โดยเฉพาะในแถบภูมิภาคเอเชียที่อาจสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดหุ้นในประเทศที่พัฒนาแล้ว จากท่าทีประนีประนอมทำให้เปิดโอกาสร่วมมือกับประเทศในแถบเอเชียมากขึ้น เพื่อคานอำนาจกับประเทศจีน แทนที่จะใช้นโยบายภาษีเป็นชนวนสงครามการค้าที่ปะทุขึ้นมาในยุคสมัยของนายโดนัลด์ทรัมป์ นายถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้ ประเมินภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะแกว่งตัวในทิศทางขาลง และนอกเหนือจากประเด็นการเลือกตั้งของผู้นำสหรัฐที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดแล้ว การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เริ่มส่งสัญญาณระบาดหนักขึ้นอีกระลอกในหลายประเทศทั่วโลก อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการทรุดตัวของเศรษฐกิจโลกในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกับปัญหาการเมืองในประเทศ หากสถานการณ์ยกระดับเป็นความรุนแรง มีโอกาสที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะไหลลงไปทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดได้เช่นกันครับ
ก็ยังลงต่อนะครับแนวรับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืมครับ
แนวต้านก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
อืม
ประเด็นก็มีตั้งแต่ ยู เอส election ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
ถ้าคลุมเครือคือมีปัญหา หรือไบเดนชนะ
ครับ
หุ้นก็น่าจะร่วง ถ้ามองในเชิงขาบวกก็มีอย่างเดียวคือว่าทรัมป์ชนะเยอะ
อืม อืม
ตลาดกลับมาบูมหุ้นใหม่อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่ช่วยตลาดให้มันพลิกกลับมาได้ ที่จับตาคือดูว่า เอ่อสภาล่างกับสภาสูงเนี่ยพรรคเดียวกันหรือเปล่า
อืมครับ
เช่นเดโมแครตชนะทั้งสภาล่างและสภาสูงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าชนะสองสภาเนี่ยโอกาสออกกฎหมายมีเยอะ
อืม
เหมือนกับยุคแรกที่ทรัมป์ชนะทั้งสองสภาเนี่ย เพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสที่เขาจะพัฒนาอะไรอย่างที่เขาคิดมันก็มีสูง
อืมครับ
แต่ที่ตลาดวิตกจริงๆคือว่าผลเลือกตั้งมันจะมันยังไม่จบอะสิ
อืม
ไม่จบก็คือว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ก็กำลังตกลงกันอยู่ว่านับถึงวันที่สามสองหรืออะไรหรือวันที่ห้าวันที่หกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันมีไปรษณีย์เยอะแล้วก็มีปัญหาตอนนี้กำลังถกถกเถียงกันอยู่ว่าบางรัฐให้ถึงวันที่นี้บางรัฐให้ถึงที่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าคะแนนมันไม่ขาดเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อ๋อ อ๋อครับครับ
อืมซึ่งซึ่งถ้าเหมือนบ้านคล้ายๆบ้านเราอ่ะคะแนนผีก็ได้อะไรก็ได้มันก็อาจจะต้องมีฟ้องร้องคือถ้าไม่ขาดเนี่ยโอกาสที่มันจะผันผวนเยอะและผันผวนฟ้องร้องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ครับเนี่ยงงไปหมดว่าตกลงใครจะมาเอาไงคราวนี้คุณมันก็จะตกเพราะว่าคนลงทุนก็ไม่รู้จะเอาข้างไหน
อืม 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 อ๋อ อื
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าไบเดนมาน้ำมันร่วงทำมาน้ำมันขึ้นก็ต้องไปรู้เพราะว่าน้ำมันร่วงมาแล้วการเมืองคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็คงไม่มีอะไรอ่ะมันก็ยืดเยื้ออย่างที่บอกอ่ะยืดเยื้อไปเพราะว่า
ม อืม อืม อ๋อ ครับ
อาจจะไม่มีผู้นำก็ได้มันก็เลยไม่รู้จะคนก็ไม่รู้จะเอาอยัางไง
อืม อืมครับครับ
คือมันเหมือนกับมันดาวกระจายแตกกันไปเยอะจนงงๆเหมือนกันเราให้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แย่สุด
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ใช่ไหมครับพี่
ใช่คราวนี้ก็เผื่อไว้สำหรับการเมืองอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาอาจจะลงไปถึงตรงนั้นแต่เท่า
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่ดูการเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีรุนแรงอย่างเดียวถ้าไม่มีรุนแรงก็เฉยๆละ
คุณผู้ฟังสามารถรับฟังข่าวเศรษฐกิจการเงินและการลงทุน และประเด็นที่น่าสนใจรอบโลก เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟเควสท์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช รวมถึงผ่านช่องทาง Facebook Twitter YouTube ไลน์ Official และ ไลน์ Today เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในระหว่างวัน และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำคัญในรอบสัปดาห์ และพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
You're now listening to the InfoQuest Podcast. Stay on top of the latest finance, economic, and world news.